สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงเข้าป่าค่ะพี่น้อง เข้าป่า ขึ้นเขามาหาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง จ้ะ มาพ้อป่าเห็ด ป่าเห็ดคักเห็ดแน่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันหม่องนี้มันสิเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มีแต่เห็ดอันนี้ส่วนมากจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่สิกลิ้งลง สิกลิ้งลงไปค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ นี่จ้ะ อู้ นี่แต่รุ่นเฒ่าๆ จ้ะพี่น้อง หม่องนี้มีแต่รุ่นเฒ่าๆ รุ่นกายแกงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ บ่เอาค่ะ เอาไว้นี่ละค่ะ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มีแต่เฒ่าๆ บ่เอาค่ะ หม่องนี้บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ เอาให้เบิ่งว่ามันหลายเนาะจ้ะเนาะ เห็ดนี่หลายหลายค่ะพี่น้อง เห็ดตีนต่ำ เห็ดคกจ้ะ หลายหลายจ้ะ บ่เอาค่ะพี่น้อง หมู่นี้จ้า นี่ หมู่นี้ค่ะ นี่มีแต่เฒ่าๆ ค่ะพี่น้อง นี่ หมู่นี้จ้ะ ไปจ้า ไปเบิ่งหม่องใหม่ค่ะ นี่ แม่นหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ ข้างบนนี่แม่นหมด ขึ้นไปเนินเขานี่จ้ะ มีแต่เห็ดทั้งนั้นค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พุ้นนะคะ มีตั้งแต่เห็ดค่ะพี่น้อง พุ้น แม่นหมดเลยค่ะ แต่ว่าหังเฒ่าแล้ว อันส่วนที่ออกใหม่ก็มีเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ออกใหม่จังซี่ก็มีเยอะแยะเลยจ้ะนี่ มื้อนี้ออกใหม่จ้ะพี่น้อง หลายหลายค่ะพี่น้อง พุ้น ขึ้นไปพุ้น เห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ แต่ส่วนมากสิกินได้จ้าพี่น้อง มีแต่เห็ดที่กินได้จ้า นี่ค่ะ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวยายนงก็สิขึ้นไปเก็บข้างบนพุ้นจ้า หลายหลายค่ะพี่น้อง พุ้น ขึ้นไปเก็บข้างบนพุ้น พุ้นจ้าจ้า ออกไปเต็มพุ้น ขึ้นไปสูงๆ พุ้นจ้าพี่น้อง พุ้น ไปจ้าพี่น้อง ดอกนี้เห็ดเผิ้งจ้า อันนี้ก็เฒ่าแล้วจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า โอ้ย อันนี้หยังนี่แตกขึ้นมานี่ เบิ่งนี่จ้ะ นี่ดอกนี่เอาอยู่จ้ะนี่ อ่ะ กองไว้นี่ก่อนจ้ะ เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ ป๊าด ที่โทษที่ไทย นี่แตกมาอยู่มาเยียะอยู่นี่แม่ค่ะพี่น้อง แตกขึ้นมาใหม่นี่แม่จ้า ป๊าด เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง โอ้ย นี่ แต่ละเงาละเงานี่ ป๊าด ที่โทษ นี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่บ่เอาจ้า เฒ่าแล้ว นี่ก็เฒ่า นี่ก็เฒ่า เลือกเอาแต่อันซุมหนุ่มๆ นี่จ้า นี่ โอ้ย อันนี้ก็บ่เอาดอกค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอาอยู่ อันนี้เอาอยู่จ้ะ โอ้ย กดละ จักสิเอาจั่งใดดี เอาแต่อันนี้ดอกนี่ นุ่มๆ นี่จ้ะ จ้ะ ย่างไปไสเหยียบแต่เห็ด พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ย่างไปไสเหยียบแต่เห็ด พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่จ้า เหยียบแต่เห็ด เบิ่งนี่ค่ะ เป็นกอ เป็นกอ เป็นเงา เป็นเงาอยู่ โอ้ย เห็ดที่บ่ฮู้จัก เห็ดละโงก เห็ดละโงกขาวก็มีจ้า โอ้ย นี่เห็ดอีหยังบุค่ะพี่น้องอันนี้ โอ้ย เห็ดอันนั้นตัวนี้แม่ จ้า เห็ดอัน เอาอยู่ดอกนี่จ้า ดอกบักตุบักงามหนึ่ง จ้าพี่น้อง นี่พ่นดินขึ้นมานี่จ้ะนี่ นี่ จังซี่เอาอยู่จ้านี่ พุ้นน่ะจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มอยู่ อยู่ใต้เงาพุ้น พุ้น พุ้น โอ้ย หลายคักหลายแน่จนบ่ทางเลือกจ้าพี่น้อง เห็ดไข่มุกแม่จ้าพี่น้อง เห็ดไข่มุกหลายหลาย แต่ว่าหังเฒ่า ก็สิเลือกเอาแต่อันบ่เฒ่าจ้ะ หลายโพดหลายโพ จ้ะ นี่เห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง นี่ นี่ มันสิเลือกเอาแต่จังซี่นี่ ไปจ้า ไปเลือกหม่องป่าใหม่เนาะจ้ะ ป่านี่เฒ่าคักโพด หมู่นี้นี่บ่ฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันหมู่นี้บ่ฮู้จัก ว่ามันเป็นเห็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง สีชมพูงามอองตองแองแตงอยู่นี่จ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ บ่ฮู้จัก ยายนงบ่สันทัดอันเรื่องอัน โอ้ อันเห็ดอันหมู่นี้ บ่เคยเห็นอัน บ่เคยเห็นเนาะจ้ะ หมู่นี้ บ่เอาดอกจ้ะ เอาแต่เห็ดไข่มุก เห็ดอันนี้บ่เอาจ้ะ เอาไปแล้วบ่ได้เฮ็ดก็เอาไปเสียเวลาเฒ่าซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ เอาไปแล้วมันต้องไปค้างคืน เพราะว่าข้อยบ่มีเวลาเฮ็ดความสะอาด เบิ่งแหน่จ้ะ โอ้ย ดอกงามอยู่นี่จ้ะ เห็ดโคกดอกอันป่านี่ดอกงามอยู่จ้ะพี่น้องนี่ พ่นดินขึ้นมานี่ ใหม่ๆ หมู่นี่จ้ะ นี่ เห็ดโคกเอาไปซุปแซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง หมู่นี่ เฒ่าหลายก็บ่เอา พอได้อยู่จ้ะ คันปาดขาออกแล้วบ่อันนั้น ดอกนี้เฒ่าบ่เอาจ้ะ โอ้ย มีแต่หนอนพุ้นน่ะ บ่เอาจ้ะ ได้ดอกนี่ละอะ เอาดอกนุ่มนี่ นี่ เห็ดคกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันเป็นคือคกนี่ล่ะ ไป โอ้ นี่เด้ดอก มูยูมีงี้อยู่นี่จ้ะ บ่ได้บ่นี่ เออ ไคแน่อยู่ ไคอยู่จ้ะ โอ้ย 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 กระเป๋าอัน กระต่าข่อยกระไดสิล่ม เอาเห็ดคกหม่องนี้สิงามๆ อยู่จ้าพี่น้อง คันงามก็เอา คันเฒ่าก็บ่เอา อันนี้เฒ่าแล้ว โอ้ อันนี้ไคอยู่ ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าขี้คร้าน ขี้คร้านล้างเด้ เห็ดคกนี่ข้อยขี้คร้านล้างอีหลี แต่ว่าหังแซ่บจ้ะ ผู้ลางคนก็ว่าบ่มักบ่แซ่บ แต่ว่าอัน ข้อยพันว่าข้อยเอาไปซุปแล้วมันแซ่บ กินแซ่บอยู่เด้จ้ะ นี่ก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอาจ้ะ ไป ย่างต่อค่ะ หมุนขึ้นมา แหย่ขึ้นมาเนาะ เห็ดคกตีนต่ำ ไป ไปต่อ เบิ่งดอกนี่นะจ้ะพี่น้อง ใหญ่โพด ใหญ่โพดจ้ะ แต่ว่าบานคักแล้วบ่เอาจ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ บาน บาน บาน
You should join the
คือเห็ดปวกเนาะจ้ะพี่น้อง คือเห็ดปวกเลยจ้ะ จอมแหลมๆ นี่ หมวกแหลมๆ นี่ พุ้นน่ะ พ่นขึ้นมาพุ้น พุ้น พุ้น มีตั้งแต่เห็ดจ้ะพี่น้อง ย่างไปไสก็เหยียบแต่เห็ดจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ มีฮอดเห็ดถ่านเด้จ้ะพี่น้อง มึงนี่ เห็ดถ่านก็มีเด้จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย มีทุกเห็ดค่ะพี่น้อง ป่านี่ มีร้อยแปดพันประการเห็ดจ้ะ มีทุกเห็ดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ เอาได้ เอาบ่ได้ บ่แม่นว่ามีอันเห็ดหลายๆ ก็สิเอาไปแทบทุกเห็ด เห็ด พุ้นน่ะจ้ะ พุ้น อู้ย หลายโพด หลายโพด ไป ย่างต่อค่ะพี่น้อง นี่ เฮ้ย ส่วนมากก็สิเฒ่านั่นละจ้า เฮ้ย บ่ไหว บ่ไหว นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปคราวเดียวได้มาล้นกะต่าค่ะ คุ้งฮวงอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า คุ้งฮวงบ่มีแนวใส่แล้วจ้าพี่น้อง ล้นกะต่าข่อยแล้วจ้า มาจ้า กลับ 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 หลายแล้วจ้าพี่น้อง